สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะลูก อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียน เกี่ยวกับการ์ดคำสั่งการเคลื่อนที่ของ mTiny เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูกว่ามีอะไรบ้าง
ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบห้า นะคะลูก หน้าที่ สิบห้า มีเลขอะไรบ้างเอ่ย ไหนช่วยกันบอกคุณครูหน่อยสิคะ มีเลขหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเลขอะไรคะลูก เลขห้าเก่งมากค่ะ อ่าหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการ์ดคำสั่งการเคลื่อนที่ของ mTiny เห็นไหมคะ นอกจากการที่เราใช้จอยสติ๊กในการบังคับให้ mTiny เคลื่อนที่แล้วนั้นนะคะ เรายังสามารถสั่งคำสั่งการเคลื่อนที่ผ่านการ์ดคำสั่งเหล่านี้ได้นะคะ นักเรียนเห็นตัวแรกไหมคะ จะเป็นเริ่มบันทึกคำสั่งวิธีการจำง่ายๆก็คือธงจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนพื้นด้านหลังจะเป็นสีอะไรคะลูก สีเหลืองนะคะ ส่วนอันที่สองนักเรียนเห็นไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อันสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ คือรูปวงกลมแล้วก็มีธงสีเขียวอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นวงกลมสีเขียว คือเริ่มแสดงคำสั่งนะคะ หรือว่าสิ้นสุดการรับคำสั่งนั่นเอง ต่อไปการ์ดตัวที่สามนะลูก เจอไหมคะอ่าเจอเลขสามไหมคะ ลองดูเลย เหมือนกับอันไหนเอ่ย ลองดูสิคะ ถูกค่ะ เหมือนกับการ์ดตัวที่สองถูกไหมลูก อ่าการ์ดนี้ก็คือบังคับให้ mTiny เดินไปข้างหน้าให้นักเรียนสังเกตรูปลูกศรนะคะ จะเดินไปด้านหน้านะคะ มันจะเดินไปแค่หนึ่งช่องนะคะ ต่อไป การ์ดคำสั่งอันที่สี่เจอไหมลูก อ่าเจอข้อสี่ไหมคะ เจอเลขสี่ไหมคะ เจอแล้วอ่าบางคนรู้แล้ว หมุนไปทางไหนคะลูก หมุนไปทางซ้าย ซ้ายมือของนักเรียนอยู่ทางไหนเอ่ย ไหนลองยกมือสิคะ ข้างที่นักเรียนไม่ค่อยถนัดนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เขียนหนังสือไม่ได้ใช้กินข้าว ด้านนั้นเราเรียกว่าด้านซ้ายนะคะ การ์ดตัวนี้นะคะจะสั่งให้ mTiny หมุนไปทางซ้ายอ่ามันอยู่การ์ดลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยในวิดีโอนี้ไหนลองดูสิคะเจอไหม เก่งมากค่ะเจอแล้วการ์ดอันที่สามสีอะไรเอ่ยการ์ดสีฟ้าใช่ไหมคะแต่รูปลูกศรจะเป็นสี ขาวเยี่ยมมากเลยอ่าต่อไป ตัวที่ห้าลูก เมื่อกี้หมุนซ้ายแล้วอันนี้คืออะไรลูก การ์ดอันที่ห้า หมุนด้านขวานะคะด้านขวามือของนักเรียนอยู่ทางไหนเอ่ยเอายกมือขึ้น อ่าเก่งมากเลยหลายคนเลยตอบถูกมือขวาจะเป็นมือที่นักเรียนใช้ในการจับเมาส์ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะนักเรียนก็จะใช้เขียนหนังสือด้วย ใช้จับช้อนกินข้าวด้วยใช่ไหมคะด้านนี้คือหมุนด้านขวานะคะใช้ให้ mTiny หมุนไปด้านขวานั่นเอง นะคะต่อไปรูปที่หก เจอไหมคะ อ่า เลขหกในหนังสือนะคะ เป็นการ์ดคำสั่งที่ใช้ให้ทำซ้ำนะคะอันแรกก็คือคูณสองก็คือทำซ้ำกันสองครั้งนะคะส่วนอันที่สอง คือคูณกันสามถูกไหมลูกคูณสามก็คือทำซ้ำสามครั้ง นะคะอันต่อไป บอกได้แล้วใช่ไหมบอกคุณครูหน่อยเร็ว คูณอะไรลูก คูณสี่นะคะคูณสี่ก็คือทำซ้ำกันกี่ครั้งคะลูก สี่ครั้งเยี่ยมมากเลยสุดยอดไปเลยต่อไปอันสุดท้าย คูณ ห้าค่ะเก่งมากเลยคูณห้าก็คือทำซ้ำกันกี่รอบคะ ห้ารอบนั่นเองเยี่ยมมากเลยนะคะการใช้งานการ์ดคำสั่งเหล่านี้นักเรียนช่วยบอกคุณครูได้ไหมคะลูกว่าเราจะสั่งให้ mTiny ทำงานได้ยังไงลูกเราต้องใช้อะไรช่วยคะ เราต้องใช้จอยสติ๊กเข้ามาช่วยใช่ไหมคะลูก ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะจอยสติ๊กเราต้องกดปุ่มเปิดก่อนหรือเปล่า ต้องกดด้วยถูกไหมคะเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูกว่าถ้าเกิดเรานำจอยสติ๊กนี้นะคะมาแตะที่การ์ดคำสั่งการเคลื่อนที่นะคะแล้ว mTiny มันจะทำงานยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะสั่งให้ mTiny ทำงานนะคะลูกให้นักเรียนสมมุติว่านักเรียนเป็น mTiny ก่อนหากนักเรียนเดินตรงไปข้างหน้า นะคะให้เรานำจอยสติ๊กไปแตะ นะคะที่การ์ดคำสั่งเดินตรงเราแตะหนึ่งครั้ง mTiny จะเดินไปหนึ่งช่อง นะคะ อ่ะถ้าแตะอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะมันจะเดินทีละหนึ่งช่องนะคะหากนักเรียนต้องการให้ mTiny หมุนด้านขวา อ่านักเรียนลองช่วยกันดูสิคะลูกว่าในการ์ดคำสั่งนี้เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองหรืออันที่สามคะหมุนขวา มือที่นักเรียนใช้เขียนหนังสือเลยเจอไหม เจอแล้วเก่งมากค่ะการ์ดอันที่สามอ่าเราลองแตะดูสิ นะหมุนขวาจริงๆด้วยเยี่ยมมากเลยหากต้องการให้มันหมุนด้านซ้ายล่ะคะลูกเราจะต้องแตะที่การ์ดคำสั่งอันที่เท่าไหร่เอ่ยหนึ่ง สองหรือสามคะ ไหนช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็ว ถูกต้องค่ะอันที่สองเยี่ยมมากเลยเห็นไหมมันหมุนซ้ายแล้ว
นักเรียนคิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะลูกทำได้แน่นอนอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันเชียร์เพื่อนกันนะคะลูกอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดี ครับค่ะน้องปาทิตครับ
ค่ะพร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยเริ่มต้นที่อะไรก่อนคะ เปิดเครื่องก่อนเอาเปิดหุ่น mTiny ก่อนเลย อ่าคราวนี้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้ น้องไพลินกับน้องฟาคิดนะคะบังคับให้ mTiny เดินตรงมาข้างหน้านะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยกันคิดหน่อยนะคะว่าเราจะต้อง แตะที่การ์ดอะไรบ้างอ้าวเริ่มเลยค่ะ ว้าวเยี่ยมมากเลยเก่งมากๆเลยเอาไหนตบมือให้เพื่อนกันหน่อยเร็วเก่งมากเลยนะคะอ่าเป็นยังไงคะ เมื่อกี้เราเห็นหรือยังเอ่ยว่าน้องไพลินกับน้องฟาคิดแตะการ์ดอะไรกันคะ การ์ดเดิน อ่าเดินตรงเราใช้การ์ดเดินตรงกี่ครั้งคะเมื่อกี้
สองครับ
สองครั้งทำไมถึงเป็นสองครั้งเอ่ย
เพราะว่ามันมีช่องสองช่อง
อ๋อช่องสองช่องอันไหนเราลองชี้หน่อยเร็วช่องสองช่องอยู่ตรงไหนคะเอาลองชี้ หนึ่ง แล้วก็สองใช่ไหมคะอ่าโอเคเยี่ยมมากเลยเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปกันนะคะลูกอ่าเรามาช่วยน้องฟ้าคิดกับน้องไพลินกันทำนะคะลูกอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พร้อมจะทำภารกิจต่อไปหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วอ่าเราดูที่ภารกิจก่อนเลยค่ะเราจะเดินทางไหนอ่าเริ่มเลย ว้าวเย้เยี่ยมมากเลย very good เป็นยังไงคะสองคนนี้เก่งมากๆเลย สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะลูกแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคาบหน้าเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยแล้ว